แจ็ค หม่าเป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทอาลีบาบาที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศจีนอย่างมหาศาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็คือคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลจีนอยู่บ่อยครั้ง ก็เลยไม่แปลกค่ะที่พออยู่ดีๆวันหนึ่งเขาเกิดหายตัวไปจากสื่อสาธารณะ มันก็กลายเป็นที่จับตาของทั่วโลกว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปสู่คำถามว่าแจ็ค หม่าหายตัวไปจริงไหมหายไปได้ยังไง เดี๋ยวมาย้อนดูกันก่อนค่ะว่าในช่วงระยะเวลา 2 เดือนที่เราตั้งข้อสังเกตกันว่าเขาหายตัวไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมค่ะตอนนั้นแจ็ค หม่าได้ไปร่วมงานสัมมนาด้านการเงินในเซี่ยงไฮ้ซึ่งในงานนี้เขาได้พูดให้ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของระบบการเงินของจีน ว่าเป็นอะไรที่ล้าหลังไม่ยอมพัฒนาให้เข้ากับนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เรียกระบบธนาคารของจีนว่าทำตัวเหมือนโรงรับจำนำซึ่งหลายคนก็มองว่าการให้ความเห็นครั้งนี้แหละค่ะที่มันไปสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลจีน และอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการหายตัวไปของแจ็ค หม่าในครั้งนี้ค่ะซึ่งความขัดแย้งระหว่างแจ็ค หม่ากับรัฐบาลจีนที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าแจ็ค หม่าถูกเรียกเข้าไปพูดคุยกับหน่วยงานด้านการเงินของจีน ก่อนที่ในวันต่อมาจีนจะสั่งระงับขายหุ้นของแอนท์กรุ๊ปในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ซึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหลังจากนั้นก็ยังมีข่าวว่าหม่าถูกสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศจีนด้วยค่ะ ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ต่อมาในเดือนธันวาคม บริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบาที่มาก่อตั้งขึ้นมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ก็ต้องถูกรัฐบาลจีน ตั้งกระบวนการสอบสวนในข้อหาผูกขาดตลาด จนมูลค่าหุ้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่องค่ะ และหลักฐานที่ชี้ชัดที่สุดว่าการหายตัวไปของหม่ามีความผิดปกติ ก็คือการที่เขาไม่มาปรากฏตัวในรายการทีวี ซึ่งเขารับบทเป็นกรรมการตัดสินในเรียลิตี้เกี่ยวกับธุรกิจ ขณะที่ช่องทางโซเชียลมีเดียที่หม่าใช้เป็นประจำอย่างทวิตเตอร์ก็มีการอัปเดตครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ทั้งๆที่ปกติเขาก็จะโพสต์อัปเดตเรื่องราวต่างๆอยู่เป็นประจำค่ะ ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดในระยะเวลากว่า 2 เดือนนี้ และการหายตัวไปจากสื่อสาธารณะของแจ็ค หม่า ก็เลยทำให้เกิดการคิดกันไปต่างๆ นานาค่ะว่า สรุปแล้วสาเหตุการหายตัวไปของเขาคืออะไรกันแน่ ก็มีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาทั้งจากสื่อ จากผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์แล้วก็ในทางโซเชียลมีเดียนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ มีหลายคนที่เชื่อกันว่าจริงๆ แล้วเขาอาจจะไม่ได้หายตัวไปแต่ว่าแค่พยายามจะเก็บตัวเพื่อลดกระแสความขัดแย้งระหว่างตนเองกับรัฐบาลจีน ไม่ให้กระทบกับธุรกิจมากไปกว่านี้ ข้อที่ 2 คือหลายคนก็เชื่ออีกว่าที่เขาเก็บตัวอาจจะไม่ใช่ความต้องการของตัวเอง แต่ว่าเป็นคำสั่งของรัฐบาลจีนที่ห้ามไม่ให้เขาปรากฏตัวหรือว่าเดินทางไปที่ไหน ส่วนข้อสุดท้ายบางคนเลือกที่จะฟันธงกันไปเลยค่ะว่ารัฐบาลจีนนั่นแหละที่เป็นคนควบคุมตัวแจ็ค หม่าเอาไว้ ทั้งนี้ก็อาจจะเกิดได้จาก 2 ประเด็น ก็คือเกี่ยวกับการสอบสวนทั้งทางด้านธุรกิจ หรืออาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการที่นายแจ็ค หม่าไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ซึ่งไปสร้างความไม่พอใจให้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง รวมถึงพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพอมีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไปเป็นการใส่ร้ายรัฐบาลจีนโดยไม่มีหลักฐานหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วที่เขาออกมาตั้งข้อสงสัยแบบนี้ เพราะว่าแจ็ค หม่าไม่ใช่นักธุรกิจรายแรกที่หายตัวไปหลังจากมีปัญหาหรือว่ามีความขัดแย้งกับรัฐบาลจีนค่ะ ก่อนหน้านี้มีทั้งนักธุรกิจเศรษฐีแล้วก็คนดังที่เคยหายตัวไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นที่หลายคนน่าจะพอคุ้นชื่อจากข่าวที่ผ่านตาก็คือนายเหรินจือเชียง นายเชียวเจียนหัวและดาราสาวฟ่านปิงปิง
首先，我复员以后是在
โดยนายเหรินจือเชียงเป็นอดีตมหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ที่
北京市的一个联社的一个集体企业工作，
หายตัวไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วหลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่อสู้โควิด
工作了4 年多时间，榨油表，进了
-19 ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
8个区属企业，它中间要隔的7、8级，
และเรียกสีว่าเป็นตัวตลก
它够得着吗？
ก่อนที่เขาจะปรากฏตัวอีกครั้งหลังศาลจีนสั่งจำคุก 18 ปีในคดีคอร์รัปชัน ส่วนนายเชียวเจียนหัวมหาเศรษฐีที่ถูกลักพาตัวออกจากโรงแรมในฮ่องกงเมื่อปี 2560 ก่อนจะปรากฏตัวอีกครั้งขณะที่เขาถูกนำตัวมาเข้ารับการพิจารณาคดีปั่นหุ้นและรับสินบนค่ะ สุดท้ายคือคนที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือฟ่านปิงปิง อดีตดาราสาวที่ร่ำรวยที่สุด ซึ่งเธอเคยหายตัวไปนานเกือบ 3 เดือน ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเธอถูกจับกุมในความผิดฐานเลี่ยงภาษี ก่อนที่เธอจะออกมารับสารภาพในเวลาต่อมา นี่คือส่วนหนึ่งของกรณีคล้ายกันที่เคยเกิดขึ้น ก็เลยไม่น่าแปลกใจค่ะที่หลายคนจะตั้งข้อสงสัยว่าการหายไปของแจ็ค หม่าในครั้งนี้ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีน ซึ่งก็ยังไม่มีใครออกมายืนยันได้อย่างแน่ชัดนะคะว่าในตอนนี้แจ็ค หม่าอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่สิ่งที่เรายังต้องจับตากันต่อไป ก็คืออนาคตของแจ็ค หม่าและบริษัทในเครืออาลีบาบากรุ๊ปหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ